Commy รีวิววันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาโชว์ครับนี่ดูครับปึ๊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 บไม่ได้มาโชว์โทรศัพท์นะครับแต่ว่านี่คือฟิล์มกันรอยตัวใหม่จาก Commy นะครับดูครับปึ๊บปึ๊บไม่มีรอยนิ้วมือครับนี่คือตัวนี้นะครับฟิล์ม Super Hydrogel Commy นะครับ Anti-Fingerprint ครับสวยใสลดรอยนิ้วมือ นี่นะครับนี่คือฟิล์มกันรอยตัวใหม่จาก Commy นะครับนั่นคือ Super Hydrogel Anti-Fingerprint นะครับหลายๆคนที่ติดตาม Commy นะครับก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับว่าเจ้าฟิล์ม Super Hydrogel เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่รู้จักเนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับเจ้าเนื้อฟิล์ม Super Hydrogel นะครับนั่นคือเนื้อฟิล์มเนี่ยที่พัฒนามาจากฟิล์ม hydrogel ครับที่ใส่ความเป็น hydrogel เพิ่มมากขึ้นมาครับให้มันมีความสุดยอดมากขึ้นการกระแทกได้ดีขึ้นครับซึ่งเจ้าฟิล์มแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะมีความยืดหยุ่นสูงมากครับแล้วก็ไม่แตกร้าวง่ายแบบฟิล์มกระจกครับแล้วก็จะมีความบางครับบางแค่ 0.15 มิลลิเมตรเท่านั้นครับบางมากๆครับเนี่ยดูครับ มองแทบไม่เห็นเลยอ่ะแล้วก็เนื้อฟิล์มแบบนี้นะครับจะมีความสามารถพิเศษนะครับคือนี่ครับนี่มันจะช่วย healing ครับเวลาเราเอาเล่นโทรศัพท์เล็บไปจิกไปกดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยสมานรอยให้ทันทีเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นรอยที่ลึกขึ้นนะครับก็จะ2นาทีครับรอยเนี่ยก็จะหายไปครับแต่ว่าตัวนี้นะครับนี่ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นี่จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับนี่คือสัญลักษณ์ anti fingerprint นะครับที่มันจะช่วยลดรอยนิ้วมือต่างๆนะครับหลายคนนะครับเวลาเล่นโทรศัพท์เนี่ยมักจะเจอปัญหาเดียวกันเลยนะครับก็คือขึ้นคราบรอยนิ้วมือครับต้องมาคอยหมั่นเช็ดครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ามีสารเคลือบมาพิเศษนะครับทำให้หมดปัญหากังวลใจเหล่านั้นได้เลยครับนี่เนี่ยผมดูปึ๊บปึ๊บจับลายสาวก่อนอันนั้นนี่ไม่มีรอยเลยครับไร้รอยนิ้วมือให้กวนใจหูสุดยอดมากๆเลยตัวนี้และทีนี้ครับเจ้าฟิล์ม Super Hydrogel Anti-Fingerprint เนี่ยจะแตกต่างจากฟิล์มกันรอยทั่วไปยังไงวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้กันดูกันชัดๆเลยนะครับผม เฮ้ย ไม่มีรอยนิ้วมือเลยอะดูนะครับฟิล์มกันรอยทั่วไปนะครับหลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยโหหน้าจอจะทิ้งรอยนิ้วมือเต็มเลยครับแต่ว่าเจ้าฟิล์ม Commy นะครับ Super Hydrogel Anti-Fingerprint นะครับนี่ดูครับสวยใสแบบไม่มีรอยนิ้วมือ ถ้าคุณเบื่อรอยนิ้วมือต่างๆตามหน้าจอโทรศัพท์นะครับอยากจะ touch ลื่นให้มันแบบไม่สะดุดครับแล้วก็ช่วยลดรอยนิ้วมือจะเป็นฟิล์มตัวไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากฟิล์ม Commy Super Hydrogel Anti-Fingerprint นะครับ touch ลื่นลดรอยนิ้วมือครับใครสนใจนะครับก็ไปติดต่อติดตามมาได้ตามช่องทางตามนี้นะครับ